สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เรามาเรียนเรื่องเอกสารสำคัญค่ะ เอกสารสำคัญแบ่งเป็น 3 ประเภท 1. เอกสารส่วนตัว 2. เอกสารครอบครัว 3. เอกสารการเงิน เอกสารส่วนตัว เช่น บัตรประจำตัวนักเรียน บัตรประจำตัวประชาชน บัตรผู้ป่วย บัตรห้องสมุด ใบขับขี่ ต้องนำติดตัวไปด้วยตลอดเวลา โดยใส่ไว้ในกระเป๋าเงิน และต้องระมัดระวังไม่ทำตกหล่นหรือลืมทิ้งไว้ ส่วนเอกสารส่วนตัว สมุดบัญชีเงินฝาก สูติบัตร ปริญญาบัตร ประกาศนียบัตร ใบรับรองการศึกษา ให้ใส่ในซอง ใส่เอกสารเก็บไว้ที่บ้านค่ะ เอกสารครอบครัว เช่น สำเนาทะเบียนบ้าน โฉนดที่ดิน ควรเก็บใส่ซองพลาสติกมิดชิด หรือเก็บเข้าแฟ้มแล้วนำไปใส่ตู้เก็บเอกสารที่บ้าน พร้อมบอกให้สมาชิกในครอบครัวรู้ว่าเก็บเอกสารเหล่านี้ไว้ในบริเวณใด เอกสารการเงิน ควรแยกเก็บเป็นประเภทดังนี้ 1. สมุดคู่ฝากบัญชีธนาคาร 2. ใบเสร็จรับเงิน 3. ใบรับประกันสินค้า 4. บัญชีครัวเรือนค่ะ สมุดคู่บัญชีธนาคาร หรือสมุดเงินฝาก และเช็ค ควรรวบรวมไว้ด้วยกัน แล้วเก็บไว้ในตู้เก็บเอกสาร และใส่กุญแจให้เรียบร้อย ถ้าสูญหายต้องรีบแจ้งความทันทีค่ะ ใบเสร็จรับเงิน ควรแยกประเภทเรียงตามเดือน แล้วใส่ไว้ในแผงใบเสร็จหรือแฟ้มเอกสาร และควรเก็บใบเสร็จรับเงินทุกประเภทไว้ประมาณ 1 ปีจึงจะทำลายทิ้ง ตัวอย่างเอกสารนะคะ 1. ใบเสร็จค่าไฟฟ้า 2. ใบเสร็จค่าน้ำประปา 3. ใบเสร็จค่าโทรศัพท์ค่ะ ใบรับประกันสินค้า คำแนะนำการใช้อุปกรณ์ต่างๆ สัญญาบริการ ควรรวบรวมใส่ซองกระดาษสีน้ำตาลหรือซองพลาสติกใส เขียนรายการระบุว่าภายในซองมีเอกสารอะไรบ้าง เพื่อความสะดวกในการค้นหาสำหรับใบรับประกันสินค้าและสัญญาบริการ เมื่อสิ้นสุดการรับประกันจึงทำลายได้ บัญชีครัวเรือน ควรรวบรวมไว้ตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือน จนถึงวันสิ้นเดือน เมื่อครบเดือนจึงรวมยอด ประมาณ 3 เดือนจึงทำลายทิ้ง หรือเก็บไว้ระยะหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบรายจ่ายของแต่ละเดือนค่ะ ตัวอย่างคำตอบใบงานนะคะ ครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อกับเลขที่ตรงนี้นะคะ แล้วอ่านโจทย์เลือกคำตอบที่ถูกต้องและสัมพันธ์กัน ข้อหนึ่งจะเลือกได้หลายข้อนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 ครูจะมี 4 คะแนน ก็ต้องตอบ 4 ข้อนะคะ ดูจำนวนคะแนนค่ะ ว่าจะตอบกี่ข้อ วิดีโอจบแล้วอย่าลืมถ่ายรูปตอนนักเรียนทำงานส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ